ครับ FC ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวแล้ว
วันนี้นะครับช่างใหญ่นะครับ เป็นช่างประจำร้านจันทร์เซอร์วิสเป็นช่างช่วงล่างเนาะคันนี้ทำอะไรบ้างครับบอก FC หน่อย
เปลี่ยนลูกหมากปีกนกบน
ครับ
ปีกนกล่าง
ครับ
เปลี่ยน อะไรขั้นส่งขั้นชัก
แล้วก็บูชเป็นช่วงล่างด้วยนะครับ
ชุดใหญ่
จากการที่ทำช่วงล่างนะครับ มาดูฝั่งนี้แล้ว มาดูฝั่งนี้ครับ FC ครับมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีแต่คัสซีละ คือตรงนี้เป็นที่ยึดปีกนก แล้วก็ใส่สลักปีกนก
ใช่
ตัวนี้ถ้า ใครรื้อไม่เป็นใส่ไม่เป็นใส่ผิดตั้งศูนย์ไม่ได้นะ
ครับผม
มันมีนอกมีในใช่ไหม
ครับผม มีนอกมีในตัวนี้
เค
มีด้านหน้าด้านหลัง
ยเจอบางที่เขาใส่มากลับข้าง
ครับ
เราก็ต้องมาแก้ให้
มาแก้ให้
ใช่ นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่ายอยเนาะแล้วตรงนี้ก็เป็นตัวยึด ปีกนกนี่ก็เป็นยึดหูชกบน
โต๊ะ
นะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น ปีกนกล่าง นะครับ แล้วก็ลูกปืนล้อได้เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนลูกปืนล้อ
ลูกปืนล้อก็เปลี่ยนนะครับ คือ งานแบบนี้คิดว่าวันนี้เสร็จไหม
เสร็จ
มั่นใจ
มั่นใจ
นี่นะครับบอกเลยว่า FC ครับงานช่วงล่างงานหนักงานเบาเราทำได้
ครับ
ยากกว่านี้ก็ทำมาแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วใครที่มีปัญหาเรื่องช่วงล่างรวมมาเลยเดี๋ยวช่างวีจัดการให้นะครับ
ครับผม
แล้วก็ยางหนวดกุ้งเป็นไงบ้างแล้วก็แกนหนวดกุ้งมีอะไรเสียบ้างไหม
ยางหมดกุ้งเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้าง แกนเหล็กใช้ตัวเดิม
แล้วก็เดี๋ยวเราล้างเกียวเข้าไป ซ้อมเกียวล้างเกียวอะไรที่เราช่วยลูกค้าได้เราต้องช่วยเพราะอะไรไหม
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เงินทองมันหายาก
ใช่
อะไรที่มันดีแล้วก็บอกว่าดีอะไรที่มันเสียก็ต้องว่าเสียเปลี่ยนไป อย่างหนวดกุ้งเกียวไม่เสีย เราก็ล้างเอาใช้ของเดิมเปลี่ยนแค่ยาง
ใช้ ของเดิม เปลี่ยนแค่ยาง
หนวดกุ้งกับเหล็กหนวดกุ้งทั้งตัวอะไรแพงกว่า
เหล็กหนวดรุ่นแพงกว่า
<laughs> นี่แหละครับเขาเลยว่าเปลี่ยนแค่ยางก็พอ
ครับ
บางทีลูกค้าว่าช่างถ้าผมจะเปลี่ยนทั้งหนวดกุ้งเลยอะดีไหม มันดีแต่เสียดายตังค์มันต้องเปลี่ยน
ใช่ ใช่
ถ้าอยากให้มันสวยจะพ่นสีเอา <laughs> โอ้โห
พ่นเขียว ชอบสีอะไร
แล้วไปดูปีกนก ไปดูปีกนกครับ FC ครับ นี่ปีกนก นี่ปีกนก โอ้โห แต่ขนาดนี้เลยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ารู torsion bar นะครับอันนี้เขาเรียกว่าบูชปีกนกถ้าบูชปีกนกตัวนี้มันขาดแบบนี้นะครับมันตั้งศูนย์ไม่จบ
ไม่จบ
เพราะว่ารถมันดึงเข้าดึงออก
รถจะมีอาการร่อน
ร่อนแน่นอนนะครับบอกว่าช่างผมตั้งศูนย์แล้วทำไมไม่หาย คือมันจะหายได้ไงเพราะตัวนี้มันเสียบางทีเราก็แจ้งลูกค้าก่อนว่า บูชเสียนะช่วงล่างรวมนะตั้งศูนย์ไปไม่หายนะ เราก็จะแจ้งก่อนนะครับ คือการตั้งศูนย์เนี่ย เราจะ เช็คช่วงล่างก่อนตั้งศูนย์ถ้าช่วงล่างหลวม เราก็จะแจ้งเขาว่าช่วงล่างหลวมนะ
ตั้งไม่ได้
จะ ตั้งไปก่อนหรือว่าจะทำช่วงล่างก่อนถ้าตั้งไปก่อนตั้งได้แต่ก็ยังกินยางเหมือนเดิมร่อนเหมือนเดิม อันนี้เมื่อ มันไม่หาตั้งทำไมอ่ะเขาก็ไม่ต้องตั้ง
ก็ต้องเปลี่ยนอะไร
ก็ต้องเปลี่ยนแต่บางคนไม่มีงบเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้
ครับ
วันไหนพร้อมค่อยมาทำ
ครับผม
ถ้าพร้อมเลยทำเลยเพราะว่าทีมงานเราพร้อมไหม
ทำเลย พร้อม
ทีมงานเราพร้อมทีมงานพร้อมเจ้าของรถพร้อม
ครับผม
เมื่อวานงานช่วงล่างประมาณ18คัน
ครับ
เฉพาะงานช่วงล่างนะ18คันวันนี้งานช่วงล่างมีแค่2คันเอง
ครับ
เปิดทำคันนี้เสร็จแล้วก็นอนเล่น
ครับ
<laughs> วันนี้ชิวๆสบาย
ครับ
นี่พี่คันไหนเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นยาง FC ประจำนั่นน่ะ เอ๊ะรถคันนี้เห็นบอกว่าเลี้ยวติดเนี่ย ไอ้รถคันนี้เป็นไงเลี้ยวติดใช่ไหม
มันวิ่งใส่ๆอ่ะ
วิ่งสายๆรถตัวนี้ ยางนี่ยางเปอร์เซ็นต์ปะ
ไม่ ยางมันเปลี่ยนยางของคันใหม่มา ยางคันใหม่เอามาใส่คันนี้แบบออกใหม่อะ
อ๋อ ที่ใส่ยางใหญ่เกินนะครับเนี่ย รถคันนี้เดี๋ยวจะอธิบายนิดนึงนะครับ นะเดี๋ยวให้ FC ได้ดูก่อนอันนี้คือยาง265 65 17นะครับ คือหลายคน ใช้แบบพี่นี่แหละ แต่ที่เอามาใส่คันนี้เพราะว่ามันเป็นยางที่ได้มาฟรีที่มันไม่ได้ซื้อเข้าใจ แต่ทีนี้ในเมื่อของฟรีมันจะมีผลเสียตามมา
ใช่
ช่างแม็ก
ใช่ใช่
รถคันนี้ออกมาป้ายแดงเลยคือยาง215 70 15แล้ว
14นะน้อง
14 15
14ครับ
14
ออกมาเนี่ย
เป็นขอบ 14ยางเล็ก
14 ไม่ขอบ14
แล้วมาใส่ยางใหญ่เป็นขอบ 17 1ช่วงล่างเขาดีไซน์มาเพื่อรองรับรถที่เป็นแม็กขอบ14
เออครับ อืม
15แล้วทีนี้พวก rack power มันเป็นกระปุกนะรุ่นนี้ ไม่ใช่ rack นะ
ใช่
มันเป็นกระปุกพวงมาลัย พอใส่ได้ไปปุ๊บมันจะเลี้ยวหนักซ้ายหนักขวาเวลาเราวิ่งเลนซ้ายกินซ้ายทีกินขวาทีมันจะไม่นิ่ง
อืม
เพราะว่ายางมันใหญ่เกิน
ใช่
ทีนี้ วิธีแก้ก็คือ หนึ่งต้องขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าเร็วจนเกินไปเพราะอาการที่มันแก้ไม่ได้เพราะเราได้ของฟรีมา เราต้องเข้าใจการทำงานของยางยางตัวนี้มันใหญ่เกินไปแม็กก็แม็กใหญ่
เลี้ยวติดไหมล่ะ
มันก็มีติด
ครับเปลี่ยนยางตบเลยเปลี่ยน
เลี้ยว ถ้าเราเปลี่ยนยางมันดีขึ้นแต่มันมีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเรารู้จักรถของเราแล้วเนี่ย
อ่า
โอเคละ รู้แล้วว่ามันร่อนเป็นเพราะยางเราก็จะได้ทำใจก็ขับไปอย่างนี้แหละแต่เราก็ขับในบ้านไม่ไกลไปซื้อของนู่นนั่นนี่นิดๆหน่อยๆได้แต่ถ้าจะวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายภาคใต้
ไม่น่า
มันไปไม่ได้ควรจะจอดไว้ที่บ้านแล้วก็เอาอีกคันหนึ่งไปดีกว่า
ไป อืม
ทีนี้เรารู้แล้วว่ารถเราเกิดจากจุดนี้
ก็ขี่เบนซ์ไปขี่วอลโว่ไป
อันนี้มันยางของรถยี่ห้อ
ขี่คันนี้ไป
ดีแม็ก
ดีแม็ก
ครับดีแม่
เป็นยางรถดีแม็กไฮแลนเดอร์ตัวสูง
ยางเดิมมันขอบ15
ใช่
ใช่ครับ
แม็กมันนะ
ใช่ตัวนี้เป็นรถเป็นล้อดีแม็กปี2012ขึ้นไปรุ่นยิงลัก ใช่ไม่ใช่ครับผมดูยางรู้เลย นะครับ
14 นะ
14 10ตั้งแต่12ถึง15นะครับนี่คือยางตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับยางตัวนี้คือคุณใส่ผิด มันก็เลยร่อนผลตามมา
เปลี่ยน
แล้วที่สำคัญเลยนะช่างแม็ก รถคันนี้พอเปลี่ยนยางปุ๊บรู้สึกว่ากินน้ำมันหนักกว่าเดิม
ใช่
น้ำมันก็ประมาณโลละ3 บาท ของเก่าโลละ2.50 บาท พอใส่ยางตัวนี้ปุ๊บกินน้ำมันมากขึ้นโลละ3.50 บาท กินหนักกว่าเดิม1 บาทต่อกิโลถ้าคุณวิ่งสัก10,000 โลมันกินน้ำมันมากกว่าเดิม10,000 บาท พี่คิดว่าเงิน10,000ซื้อยางได้กี่เส้น
ก็พศ 14
ถ้าเราวิ่งสัก50,000 โล ยางตัวนี้เท่ากับว่ามันกินน้ำมันคุณไป50,000 บาท
ต้องใส่ให้เล็กลงนะ
ใส่เป็นเบอร์17แต่เป็นยางเบอร์เล็กก็คือยางเบอร์225 65 17ซึ่งมันเป็นยางที่
225 60
เล็กลง
23ก็ได้ 23 35คุณก็จะไปได้สวย
แก้มยางประมาณนี้แก้มยางประมาณนี้ ใช่ครับ
แต่นี่เปลี่ยนได้แล้วล่ะเพราะว่ายางพศ14ถ้าเกิ
ยางปี14
ดว่าไฟระเบิดอะไรมันจะล่อนออกหมดเลยเปลี่ยนได้
ที่มันไม่ระเบิดเพราะว่ามันเป็นยางแท้ติดรถ
ใช่เป็นอย่างดีอย่างแท้
แล้ว FC ที่มาที่นี่เขามาซื้อยางแท้ติดรถมาซื้อยางป้ายแดงลองคิดดูว่าซื้อยางป้ายแดงวันนี้วิ่ง7 ปี ไม่บวมไม่ระเบิดก็คือเส้นนี้ไง อันนี้มัน 7-8 ปีแล้วเนี่ย
เราพศ 14
มัน แบบไม่ได้ไปไกลอ่ะมัน
ใช่
กันบ้านกันใหม่
ถ้าเราไม่ได้ไปไกลเราก็ยอมรับสภาพเอา ใช้ตามสภาพ ก็ไม่ซีเรียสอย่างน้อยก็ทำให้เราสบายใจแล้วว่าเฮ้ยรถเราเป็นแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องไป หาทำอย่างอื่น บางทีเราไปทำนู่นนั่นนี่ทำไปเรื่อยเปื่อยหมดทำเป็นหมื่นมันก็ไม่จบเราเอาเงินหมื่นตัวนั้นน่ะ มาเปลี่ยนยางดีกว่าไหม เพราะยางตัวนี้มันก็ 7-8 ปีแล้วหายางมือสองปี1718สภาพสวยๆมาใส่ก็ยังดี นะ หรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอันนี้ยางปี114เนาะ
ครับ
มาดูนี้ตามผมมา อันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับยางปี14นะครับ ตามผมมา นี่ครับนี่อย่างคันนี้พี่มานั่งดูตรงนี้ อันนี้ยางปี19ครับ FC ครับให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ยางปี19
นี่มันเบอร์
อันนี้ยางปี 19 ครับ
265 265 65 17
อันนี้เขามาถอดออก มาเปลี่ยนลายใหม่ เขามา turn เอายางตัวใหม่ ซึ่งยางตัวนี้ไม่รั่วไม่ซึมไม่บวมแต่เขาอยากจะเปลี่ยนลายเขาก็มา turn คำว่า turn ก็คือว่าปกติยางผมขายอยู่ที่ 15,000 หัก turn แล้วเพิ่ม10,000 เดียว นั่นแหละเขาเรียกว่ายาง turn บางคนนะ turn แล้วเอายางเก่ากลับบ้าน ผมตี turn ให้ 5,000 ยาง4 เส้น15,000 turn 5,000 ใช่ไหมลูกค้าจ่ายแค่10,000 เดียว พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บของเก่านั่นน่ะยกกลับบ้านไปด้วย ใครได้กำไรใครได้กำไร แบบนี้ก็มี เพราะบางทีเขาไม่เข้าใจ FC ไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องเสียเรียกยางเปอร์เซ็นต์ก็คือยางมือสอง มาดูตรงนี้มาดูนี้ตามมานี้ เนี่ยมาดูนี่ อันนี้คือปี15ปี15ตัวนี้ผมไม่ได้ turn อันนี้คือลูกค้าเขา ถอดทิ้ง ก็คือไม่ได้รับ turn เพราะว่า มันหมดอายุ แล้วก็ถอดทิ้งไปเลย แล้วก็มาขายเส้นละ10 บาทซื้อเอ็มร้อยให้ช่าง เนี่ยขายเนี่ย10 บาท ยางผมเส้นละ10 บาทยังดีกว่ายางพี่ เพราะยางพี่ปี14นี่ปี15 สี่เส้นก็แค่40 บาท เงินซื้อเบียร์เยอะกว่านี้อีกนั่นแหละคือเขาเรียกว่า ยางมันต้องดูตรงนี้ด้วย
ตัวนี้บ่มีดอกมันมี
หลายๆคันที่เปลี่ยนนะคนนี้ผมทิ้งท่านจะเอาก็เอาได้นะ
หน้า 8 เอ้ยหน้า9หลัง10
ผมให้เส้นละ10 บาท ยกขึ้นท้ายรถไปได้เลยนะครับ นี่คือที่มาของมัน
อันนี้จะลงอะไร
ส่วนของเรานะต้องใช้ยางประมาณนี้17ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เอาตลับเมตรวัดเลยวัดจากตรงนี้นะครับ วัดจากตรงนี้ไปตรงนั้นมันได้เท่าไหร่ นี่คือสเปคของมัน ไม่ต้องไปดูเบอร์ยางถ้าคนดูเบอร์ยางไม่เป็นเอาตลับเมตรวัดเลย รถอีซูซูของเราคุณอยากได้ขอบ18ใช่ไหมก็เอาตลับเมตรวัดตัวนี้ก่อนมันสูงเท่าไหร่70 เซน ให้คุณไปหายางขอบ18ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง70 เซน ถ้าคุณอยากได้ขอบ17ก็ให้ไปหายางขอบ17เส้นผ่าศูนย์กลาง70 เซนไม่งงใช่ไหม แค่นี้เองง่ายๆบางคนต้องไปบอกว่าต้องเป็นเบอร์นั้นต้องเป็นเบอร์นี้ต้อง อย่าสนใจเรื่องเบอร์เราคุยกับคนที่ไม่มีความรู้เราต้องคุยแบบ เส้นผ่าศูนย์กลาง ใช่ไหมครับเส้นผ่าศูนย์กลางคือนี่ครับตรงนี้มาตรงนี้ครับ นี่คือเส้นผ่าศูนย์กลาง
ขอบ ขอบวัดขอบ
ใช่จากดอกยางด้านบนไปหาด้านล่างสุด แค่นี้เอง วัดไม่ยาก เพราะฉะนั้นมันจะง่ายที่สุด แต่ถ้าใครอยากรู้อะไรลึกๆกว่านี้ก็มาทางจันทร์ก็จะคำนวณให้
แต่ถ้าเล็ก มันเครื่องมันยังรอบเครื่องมันยังจะนั่นอยู่อะ
อ๋อ ไม่เหลือถ้าเราใส่ยางเบอร์2 2 5 6 5 17รอบเครื่องจะไม่เหลือ พี่จะรู้สึกว่าวิ่งเกียร์
ไม่ ไม่เดิมอะเดิม
ฮะ
ขอบ15นะ
ใช่รอบมันเหลือ
ใช่
แต่ถ้าใส่ 2 2 5 6 5 7 ปุ๊บมันจะแตกต่างเลย
โอ้วิ่งไกลๆอะมันจะเร็ว
แตกต่างก็คือเหมือนกับว่า ของเดิมขอบ15ยางเล็กเนาะ2 1 5 70 15เราวิ่งรู้สึกว่า วิ่งเกียร์5เหมือนวิ่งเกียร์4
ใช่เครื่องมันยังเร่งอยู่ตลอดนะเครื่องมันยังนั่นอยู่
ใช่ พอมาใส่ยางใหญ่ปุ๊บมันรู้สึกว่าโอเคมันดีขึ้น
ใช่
แต่ถ้าคนไปใส่2 2 5 6 5 17ยางส่วนนี้เส้นผ่าศูนย์กลางมันสูงกว่าขอบ15ประมาณ2 นิ้ว 2 นิ้วมีผลเพราะฉะนั้น2 นิ้วตัวนี้มันจะทำให้ รถมันได้รอบ
รอบ
เราวิ่งเกียร์5เหมือนวิ่งเกียร์6อ่ะ มันจะไปกันเรื่องเลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็2 2 5 70 17แต่มันจะสูงขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวช่างอธิบายไปดู ยางปีนี้เลยที2 4เส้นราคาอยู่ที่ 8,500 สี่เส้นนะยางใหม่ๆขอบ17นี่เลย สี่เส้น8,500
ของ Bridgestone เนี้ย
ไม่ใช่ตัวนี้เป็นยางติดรถไฟแดงครับ เป็นยางไทย นะครับเป็นยางไทยจะพาไปดูสี่เส้น8,500ปกติยางใหม่ทั่วไปราคาอยู่ประมาณ 16,000 จาก 16,000 ไม่ขาย 8,500 ราคาครึ่งต่อครึ่งแต่คุณภาพ 100% ยางปี22นะ ไม่ใช่ว่าขายราคาถูก เอายางเก่ามาขายไม่ใช่ยางตัวนี้เป็นยางปี22ผมรับประกันให้ได้2 ปี ถ้ายางไม่ดีจะไม่รับประกันนะครับ FC นะ รับประกันให้2 ปี เดี๋ยวพาไปดูปะ
เดี๋ยวดูข้างล่างมัน
แล้วดูช่วงล่างแล้วก็ดูยางด้วย นะครับ นี่ล้อนี่สวยเลยนี่มอนเตอร์
อาจารย์จันนะครับ
ครับงามงามสุดยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ มาครับ
โอ้เป็นไงอาจารย์เสี่ยวบุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์ลูกชายสอนอยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ ก็
เป็นผู้
อยู่อำเภอใดครับ
ช่างยนต์ คูเมืองเทคนิคคูเมืองครับผม
อำเภอคูเมือง ก็บ่ไกลจากไอ้พุทธสงฆ์นั่นนี่
แต่ว่าเขาอยากมาฝึกงานน้ำให้ออกจากผู้อาทิตย์นี้แหละเก่งนะก็จะมาฝึกงานที่ร้อง
จะมาฝึกงานกับผมก็ได้นี่ผมจะบอกให้ฟังครับลุงน้องผมอยู่เนี่ยมาฝึกงานได้7
เขาติดไป
มื้อตั้งศูนย์เสร็จแล้ว
เขาที่บอกไปเฮ็ดร้านยางกันอยู่
ฝึกงาน
กาฬสินธุ์นั่นได้
สัก 2 เดือนพ่อฝึก2 เดือนไปเปิดร้านนี้เลย
อยากให้มารู้
ช่วง
ครับ
สองข้าง
กลางๆเดือนกรกฎาคมว่าสิเขามาหาอยู่ครับเดี๋ยวติดธุระก่อน
ได้บ่
ถ้าเรามีใจอยากจะฝึกงานอยากจะไปเปิดร้านเองอ่ะช่างจันยินดีเด้อ
อาจารย์ผมขอถาม
ครับผม
เรื่องรถคันนั้นหน่อย
กินซัวป่ะอ๋อเมื่อกี้ไปดูแล้วถามว่า
ตอนนี้ว่า
เห็นช่างเขาบอกว่าจะได้เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยใช่ไหม
ถ้าผ้าเบรกมันยังพอใช้ได้ก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จานเบรกอะจานเบรก
มันบางมากใช่ไหม
บางมาก
เดี๋ยวผมดูให้ ถ้ามันบางมากก็เปลี่ยนถ้ามันพอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อน เพราะว่ามันจะเกินงบ
งบมันเท่าไหร่วะงบ
จางก็1,000 กว่าบาท ครับ
เป็นได้สอนอยู่คูเมือง4 ปีแล้วตอนนี้สอนช่างยนต์ได้ก็
ครับ
เดี๋ยวผมมานะ
เลยอยาก
ได้
ไปเปิดร้านดีกว่ามั้งเดี๋ยวมาศึกษาทำช่างจันทร์มั้ง
เดี๋ยว อย่างนี้เรามาฝึกงานนะเดี๋ยวผมจะพาไปคุยกับผอ.ที่เทคโน นะครับเพราะว่าทางเทคโนตอนนี้ กำลังพัฒนาเรื่อง รถยนต์ไฟฟ้า รถเก๋งขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ารถกระบะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า เดี๋ยวช่างจันจะเอาคลิปหนึ่งมาให้ดูเกี่ยวกับรถดีแม็ก รถดีแม็กนะเป็นเครื่องดีเซลใช่ไหม
ครับ
แต่วันนี้ทำสำเร็จแล้วเป็นรถดีแม็ก ไฟฟ้าไม่ต้องกินน้ำมันเบนซินดีเซลไม่กินเลย น้ำมันเกียร์ก็ไม่ต้องใช้ รถไฟฟ้าน้ำมันเครื่องไม่ต้องใช้
เขาเรียนจบช่างยนต์มาจะมีความรู้แน่ก็จะอยากให้นั่นแหละนะ
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู
อยากให้พ่อ
นะเพราะว่าตอนนี้เรา ทำไปได้ประมาณ ค่อนข้างเยอะแล้ว
แล้วช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่เขามาหา
เร็วๆนี้เด้อจะเอารถยนต์ดีแม็กไฟฟ้า มาให้ดู นะครับช่องเติมน้ำมันดีเซลเปลี่ยนเป็นช่อง
เดี๋ยวไฟฟ้า
ชาร์จ ไฟฟ้า นะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้300กว่าโล นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากราคาก็ไม่ได้แพง แล้วทำออกมาทดสอบวิ่งแล้ว ถูกใจมาก รถพลังงานไฟฟ้าวิ่งดีกว่ารถน้ำมัน วิ่งดีกว่า นะครับเปิดฝาโปร่งมาเจอแต่สายไฟ ไม่มีหรอก ไม่มีเครื่องยนต์แต่มีหม้อน้ำนะ
ครับ
มีหม้อน้ำระบายความร้อนนะครับ โอเคเนาะถ้าจะมาฝึกงานมาโลด
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด
แล้วจะไปเปิดอยู่
ไม่มีใครแก่เกินเรียน
จะไปเปิดร้านอยู่กาฬสินธุ์น้ำแฟนเขาจะได้อยู่เพราะได้ไปเฮ็ดร้านน้อยๆอยู่เพราะได้เลี้ยงอาชีพเจ้าของได้
ครับ โอเคทำงานก่อน
<laughs> ครับผม